จับตารักครั้งใหม่ใบเฟิร์นหลังพระเอกดังโผล่ร่วมงานวันเกิดเซอร์ไพรส์มาก เรียกว่าสนุกสุดๆกันไปเลยสำหรับงานวันเกิดของซุปตาสาว ใบเฟิร์นพิมชนกครบรอบ 32 ปี นอกจากครอบครัวแล้วยังมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง รวมถึงเพื่อนสนิทมาร่วมงานกัน หนึ่งในนั้นคือพระเอกคู่จิ้นอย่าง เจดเจดพิพัฒน์ที่หลายคนจับตาเรื่องความสัมพันธ์ในตอนนี้ ได้มาร่วมงานด้วยแถมหนุ่มเจดยังได้โชว์ฝีมือตีกลอง โดยใบเฟิร์นได้โพสต์โมเมนต์ในงาน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เป็นวันเกิดที่เสียน้ำตาเยอะที่สุดเลย อะไรที่เคยฝันไว้เพื่อนๆเตรียมให้ใบทุกอย่างหลอกตั้งแต่ไปทำงาน สารพัดสารเพไม่รู้จะขอบคุณทุกคนยังไงหมด @เฟิร์นซูป้า @อินทนนท์246 @ภู @เวไมขอบคุณที่ช่วยกันตระเตรียมทุกอย่าง ขึ้นมาขอบคุณ @จาย่านองแพนี่ @จูเพก Official ที่มาเซอร์ไพรส์สุดท้ายขอบคุณผู้คนในชีวิตใบทุกคน ใบโชคดีที่ได้มีทุกคนอยู่ในชีวิตนะ พิมชนกเกิดเมื่อวันพุธที่วันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2535 ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนโตของครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีน โดยนามสกุลลือวิเศษไพบูลย์เพี้ยนมาจากแซ่เหลือ LU บิดาทำธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออก มารดารับราชการเป็นนักสังคมสงเคราะห์ มีน้องชายหนึ่งคนในวัยเด็กเธอได้รับการส่ง เสริมให้เป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลา เคยลงแข่งขันได้เหรียญรางวัลประเภททีมหลายครั้ง ขณะที่พิมชนกเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ 6 มีทีมงานโมเดลลิ่งที่กำลังค้นหานักแสดงเด็กหน้าใหม่ได้มาพบเข้าที่สนามฝึกซ้อม จึงได้ชักชวนให้มาถ่ายโฆษณารองเท้านักเรียนยี่ห้อหนึ่ง และเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นครั้งแรก เธอสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนมีนประสาทวิทยาและโรงเรียนเทพอักษรระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมใกล้ และระดับปริญญาตรีที่คณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรุ่นเดียวกับวิศรุตหิมรัตน์สุวพิชไตรพรวรกิจ ก่อนมีชื่อเสียง เธอเป็นนักแสดงสมทบในภาพยนตร์ไทยมาแล้วหลายเรื่อง เช่น ภาพยนตร์สั้นเฉลิมพระเกียรติแด่พระผู้ทรงธรรมตอนทะเลของก้อย ภาพยนตร์ห้าหัวใจฮีโร่อันหนึ่งคิดถึงเป็นอย่างยิ่ง และที่ออกฉายในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2552 ต่อมาจากการเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์ไทยเรื่อง สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า รักเข้าฉายเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2553 ทำให้พิมชนกมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เนื่องจากความสามารถในการแสดงของพิมชนกที่ทำให้ผู้ชมมีความรู้สึกร่วมและคล้อยตามไปกับตัวละครที่แสดงได้เป็นอย่างดี ส่วนผลงานภาพยนตร์ของพิมชนกต่อไปคือโคตรสู้โคตรโสฉายในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2553 และ Love Summer รักตะลอน on the Beach ฉายเมื่อตุลาคมปี 2554 เธอร่วมเดินทางไปโปรโมทภาพยนตร์ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า รัก ที่ประเทศจีนเมื่อต้นเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นที่สนใจกับสื่อและแฟน คลับชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้และให้การต้อนรับพิมชนกเป็นอย่างมาก กระแสภาพยนตร์ยังทำให้เธอมีโอกาสได้ร่วมแสดงรับเชิญในภาพยนตร์สัญชาติฟิลิปปินส์เรื่อง Suddenly It Magic ที่เข้าฉายในฟิลิปปินส์ปลายเดือนตุลาคม 2555